มหาวิกฤตโควิด -19 ได้ส่งผลให้ธุรกิจมากมายต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ รวมถึงธุรกิจรีสอร์ทเพื่อสุขภาพที่มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลกอย่างชีวาศรม วันนี้ไปดูกันนะครับว่าชีวาศรมมีวิธีรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 อย่างไร และที่ชีวาศรมอคาเดมี่ในซอยเอกมัยกรุงเทพมหานคร จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ ครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมชีวาศรมอคาเดมี่สถาบันเพื่อสุขภาพและความงาม สวัสดีครับคุณกฎครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณกฤษณะ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับคุณกฎครับ
ก็เรายังไม่เปิดน่านฟ้านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็พยายามที่จะทำตลาดคนไทยเป็นหลักๆนะครับวันนี้โปรแกรมที่ทางชีวาศรมทำเนี่ยก็คือ Taste of ชีวาศรมนะครับก็คือเอาไฮไลท์ต่างๆของชีวาศรมเนี่ยนะครับเป็นการบริการเนี่ยเอามานำเสนอให้กับกลุ่มเป้าหมายเรานะครับเพื่อให้เขาเข้าใจก่อนในหลักการของคำว่า
ครับ ครับ
wellness หรือการมีสุขภาพที่ดีอย่างไร
ดังนั้นช่วงนี้นะฮะชีวาศรมก็เลยต้องมานี่ปักหลักพักค้างจากหัวหินมาอยู่ที่เอกมัยกรุงเทพ
ใช่ครับ
จากจุดแรกนี่คืออะไรครับคุณกฎครับ
ก็เราจะนำเสนอให้เห็นภาพเรื่องของอาหารเป็นจุดประกอบที่สำคัญที่สุดในเรื่องของความเป็นสุขภาพที่ดีพวกผักผลไม้ต่างๆเหล่านี้เราปลูกในไร่ที่เป็นออร์แกนิกป่าละอูแล้วก็มี
ครับ
certify ที่รับรองนะครับในมาตรฐาน
ครับ
นะครับของด้านของออร์แกนิกจากมาตรฐานโลกเลยปลูกที่เราหมดเลยเรื่องของดอกไม้เนี่ยครับเรื่องของออร์คิดปลูกเองหมดเลยฮะ
อ๋อนี่ปลูกเองหมดเลยฮะ ตอนนี้เราก็มาต้องบุกถึงครัวชีวาศรมกันเลยละครับ
หัวใจสำคัญก็คือเรื่องของอาหารนะครับว่าเราเอาวัตถุดิบมาจาก สิ่งที่เป็นออร์แกนิกเวลามาทำอาหารซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเนี่ยทำกันอย่างไรวันนี้ไฮไลท์หนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอใน Taste of ชีวาศรมว่าจะปรุงแต่งอาหารที่เป็นศาสตร์ด้านของ spa cuisine เนี่ยทำอย่างไร
นะวันนี้เมนูอะไรครับเมนูเด็ดครับเชฟครับ
วันนี้เป็นแซลมอน fish cake ครับผมจะเป็น spa cuisine ครับผมร้านทั่วไปจะให้ความสำคัญแค่รสชาติและหน้าตาอาหารแต่สำหรับชีวาศรมเราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับทางเรื่องโภชนาการเรื่อง nutrition ต่างๆเราดัดแปลงอันนี้มาจาก fish cake แบบสไตล์ฝรั่งโดยการที่เราใส่รสชาติแบบไทยๆและสมุนไพรต่างๆไปเพื่อให้ดีต่อสุขภาพสำหรับวัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีพริกแกงหอมแดงผักชีลาวผักชีไทยผักชีลาบแล้วก็ต้นหอมครับผมก็จะเริ่มต้นด้วยการผสมพริกแกงกับเนื้อปลาให้เข้ากันก่อนนะครับจนพริกแกงกระจายทั่วเนื้อปลาแซลมอน แล้วหลังจากนั้นผมก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปปั้นเป็นก้อน แล้วก็พร้อมที่จะเอามาลงทอดแล้วครับผมหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะหยอดสต๊อกผักลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นสื่อนำความร้อนทำให้ตัวแซลมอนนี้สุกเร็วมากขึ้น พอแห้งปุ๊บเราก็จะพลิกด้านนะครับ เราก็จะได้ fish cake สีสวยสีสันสวยงามนะครับ เอาตัวพริกหวานเนี่ยครับผมไปอบที่ไฟ 220 องศาจนกระทั่งเปลือกมันเกรียมสวย เอาเม็ดออกให้เรียบร้อยแล้วมาปั่นพร้อมกับหัวหอมแล้วก็กระเทียม แล้วก็มาเคี่ยวจนข้นครับผม อันนี้เป็น mango chutney ครับผม เป็นแยมมะม่วงสไตล์อินเดียครับ ผักโรยหน้านิดนึงก็จะเป็นยอดอ่อนของต้น เบซิลต้นโหระพาครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราอยู่ในแพ็กเกจในตัว 1 วันของชีวาศรมเนี่ยมันจะรวมอาหารหมด 3 มื้อเลย ใครที่สนใจอยากจะ ทำอาหารก็มีห้องสำหรับไปเรียนอาหารที่นี่เรามีประสบการณ์ 20 กว่าปี เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าในเรื่องของคุณภาพนะครับเรื่องของวัตถุดิบไฮไลท์อันหนึ่งก็คือการที่จะต้องได้รับการแนะนำจาก advisor ของจิตใจเรื่องของสุขภาพคุณเป็นมาอย่างไร รวมถึงอาหารต่างๆ ที่จะมานำเสนอให้กับตัวของคนที่มาพักที่ชีวาศรมแม้กระทั่งเจ้าของธุรกิจสปา บอกว่าฉันอยากจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับอาหารในการที่จะนำเสนอเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง หรือแม้กระทั่งอาหารเพื่อสุขภาพเพื่อตนเอง เพื่อครอบครัว เพื่อให้เราคนไทยมีสุขภาพที่ดี ก็มาเรียนรู้ที่นี้ได้เหมือนกัน
วิกฤตโควิดนี่ชีวาศรมนี่ต้องปรับอะไรขนาดไหนเนี่ยครับ
แน่นอนว่าธุรกิจของเราเนี่ยพึ่งพิงนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาดูตัวเราเองก่อนว่าในสิ่งที่เราจะอยู่ต่อไปได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการอยู่อย่างพอเพียงไม่ได้มามองนะครับวันนี้ธุรกิจทุกคนบอกว่าต้องหากำไรหรืออะไรต่างๆ ไม่จำเป็นละนะครับถ้าเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เรามีเรื่องของอาหารนะครับเราก็สามารถจะทำในเรื่องเกี่ยวกับ Delivery ได้ด้วยนะครับวันนี้ Delivery ตอนเริ่มต้นโควิดเนี่ยเราส่งกันเฉพาะในอำเภอหัวหิน แต่วันนี้เราสามารถที่คนกรุงเทพสนใจนะครับ เราก็จะมี Delivery มาที่กรุงเทพด้วยนะครับ อาหารสุขภาพคุณสามารถจะสัมผัสได้แล้วที่กรุงเทพนะครับ
เป็นครั้งแรกนะคะที่ชีวาศรมเปิดให้คนข้างนอกอะค่ะเข้ามาลิ้มลองอาหารของเรา ซึ่งเป็น wellness cuisine นะคะไม่จำเป็นต้องมานอนพักก็ได้นะคะคนไทยคิดว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในรีสอร์ทนี้เพราะเราปิดใช่ไหมคะเราค่อนข้างเน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้าเราอะค่ะ
ใช่
ครับ
แต่คราวนี้สามารถเข้ามาแค่ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง หรือว่าอยากมาทำสปาเป็น
ครับ
half day ก็ได้ ไม่ต้องนอนที่รีสอร์ทก็ได้นะคะก็มี
ครับ
option มีทางเลือกให้หลาย ๆ แบบค่ะ
โอกาสทองอย่างที่บอก
ครับ
ไม่เฉพาะต้องไปซื้อแบบโปรแกรมเต็มสู่แบบเมื่อก่อนแล้ว
ครับ
จะไปทานอาหารไปชมบรรยากาศ
ใช่ใช่
ตอนนี้ชีวาศรมก็เปิดกว้างมากขึ้นเยอะเลยครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
มากครับคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากครับคุณก
ครับขอบคุณมากครับ
ะ
ฤษณะครับ